สวัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาแล้วนะครับช่วงนี้มาบ่อยนะครับสำหรับ HO7D เพราะว่าขายดีและยอดนิยมที่สุดเลยนะครับ HO7D นะครับ195 แรงม้าไม่มีเทอร์โบสภาพแห้งๆสวยๆสีมาแบบแห้งๆเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ อุปกรณ์แท้ๆครบๆนะครับ นี่นะครับ ฮีโน่นะครับ เขาควายตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ทุกคนตามหานะครับ เขาไอดีตัวนี้นะครับโทษทีนะครับ มีปั๊มตา HO7D เท่สุดๆเลยนะครับ ปั๊มโซล่าทุกอย่างยังใหม่นะครับสีด้านๆนะครับ สภาพสวยนะครับเครื่องยนต์คัดเกรดที่บริษัทเรานะครับตอนนี้บริษัทเรารับติดตั้งด้วยนะครับที่เดียวจบทุกอย่างทั้งหัวเก๋งและเครื่องยนต์นะครับ ใครอยากได้สิ่งไหนก็เรียนเชิญนะครับ เราพร้อมบริการทุกท่านนะครับมีพนักงานคอยบริการทุกท่านที่จอดรถสะดวกสบายนะครับเครื่องยนต์ถูกกฎหมายไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับใช้งานได้ยาวนานและมีรับประกันนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันนะครับ HO7D 195 นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความทนนะครับ และดีที่สุดของฮีโน่นะครับ รุ่นตำนานนะครับนับวันนี้ยิ่งดีๆจะหายากขึ้นไปนะครับ เอาเร่งเร่งหน่อย เติมไม่หยุดนะครับมากี่ทีก็หมดนะครับ ใครสนใจตัวนี้อยู่ก็อย่าช้านะครับของที่ดีมีมาไม่เยอะนะครับผม ที่ร้านเราคัดเกรดก่อนวางขายนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศครับอ้าวเร่งที่ นิ่งๆอีกสักทีสักทีสักที โอเคพ่อ เราพบกันที่เซียงกงสระบุรีครับ